<coughs> เพราะว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่แบบ หลายๆคนรอคอยนะครับเนาะวันที่หนึ่งหาวันที่สิบหกคือวันหลายๆคนที่รอคอยนะครับ มนุษย์เงินเดือนเหมือนเราครับ ผม หวังได้เงินเดือนแล้ว ก็หวังอยากถูกหวยอ่ารวยเบอร์กับเขาบ้างนะครับเนาะ บางคนก็หวังจริงๆนะครับ บางคนน่ะเขาทำงานนะครับ วันนี้อาจจะเป็นวันที่รอคอยหลายๆคนรอคอยนะครับ วันที่หนึ่ง หา หาวันที่สิบหก <coughs> เพราะว่าคนลาวคนไทยที่ทำงานกินเงินเดือนนะครับเนาะบางคนเขาก็มีหวังเล็กๆน้อยๆครับ มีเงินเดือนออกแล้ว ก็อยากมี อ่ามีโชคมีลาภ ที่ บางเดือน จะได้มาจุนเจือครอบครัวนะครับเนาะ <coughs> ผม บ่าวก้องก็มีหวังแบบนั้นแหละครับ ที่อยากถูกหวย รางวัลที่หนึ่งสักใบครับ เหมือนอ่าคนหลายๆคนนะครับ เหมือนอ่าคนแบบเขามาทำงาน คนลาวมาทำงานก็มีความหวังแบบนี้หลายๆ อ่าหลายๆคนหลายๆแบบ อ่า <coughs> คนไทยคนลาวก็เหมือนกันแหละครับเนาะอยากถูกรางวัลที่หนึ่งสักใบนะครับเนาะ วันนี้บ่าวก้องก็ไปซื้อมา ได้ ชุดหนึ่งครับ ว่า อ่า จะมีโอกาสถูกรางวัลที่หนึ่ง สัก ใบสองใบนะครับเนาะไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งก็เอา ประมาณ ให้ถูกสองตัวท้ายก็ดีครับ เพราะว่าไม่ได้ฝันไม่อะไรหรอกครับ แค่ซื้อ อ่าเป็นงวดเป็นงวด บางทีมีโชคมีลาภนะครับเนาะบางทีแบบ มีบุญกุศล อ่าถูกรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองรางวัลที่สามรางวัลที่สี่ ก็ได้เอามาใช้นะครับเนาะ จุนเจือครอบครัวได้นะครับ ถ้าซื้อแบบ มากก็อาจจะเป็น ภาระก็ได้นะครับ ซื้อพออ่าได้ลุ้นก็พอนะครับเนาะซื้อพวกหวยพวกอะไรนะครับ สิ่งไม่ดีหรอกครับ แต่ว่าเราซื้อติดไว้สักใบสองใบครับ พอได้ลุ้นกับเพื่อนเขาพอได้เข้าสังคมนะครับเนาะ เพราะว่าซื้อหวยเนี่ยครับ ซื้อลอตเตอรี่เนี่ยครับ มันเข้าสังคมนะครับ รู้จักคนเยอะ <laughs> เพราะว่า <coughs> คนไทยคนลาวก็ชอบเล่นหวยเล่นอะไรกันแบบนี้ครับ ว่าแถบแต่ก่อนผมก็ไม่ค่อยเล่นนะครับ เล่นไม่เป็นแต่ก่อนผมไปทำงานที่ บางบัวทองนะครับ แต่ก่อน ไปทำงานที่บางบัวทองก็แบบ ขายเขาขายลอตเตอรี่ครับ ขายลอตเตอรี่ขายหวยอยู่ตรงนั้นนะครับ ผมก็เลยอ่า ได้แบบเขาบอกเออซื้อแบบนี้ซื้อแบบนี้เออ ผมก็ค่อยซื้อเป็นนะครับ แต่ก่อนผมเล่นไม่เป็นเลยครับ การพนกพนัน พวก ไฮโลไฮโลผมก็เล่นไม่เป็นครับ เล่นไม่เป็นจริงๆนะครับ ไม่ได้ตอแหลไม่ได้อะไรเลยนะครับอันนี้นะพูดความจริงนะครับ <coughs> เพราะว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่แบบ หลายๆคนรอคอยนะครับเนาะวันที่หนึ่งหาวันที่สิบหกคือวันหลายๆคนที่รอคอยนะครับ มนุษย์เงินเดือนเหมือนเราครับ ผม หวังได้เงินเดือนแล้ว ก็หวังอยากถูกหวยอ่ารวยเบอร์กับเขาบ้างนะครับเนาะ บางคนก็หวังจริงๆนะครับ บางคนน่ะเขาทำงานนะครับ <coughs> เหมือนน้าผม ทำงานมาได้ครับ เอาเงินไปซื้อหวยอย่างเดียวเลยครับงวดหนึ่งน่ะหกเจ็ดพันครับเงินเดือนออกไม่มีเลยไม่เหลือเลย โอ้ยเนาะ เพราะว่าคนชอบก็ชอบนะครับเขาเคยถูกเยอะนะครับ ถ้าเขาเคยถูกเยอะแล้วงวดนี้นะเขาไม่ถูก เขาทุ่มเต็มที่นะครับเขาเขาซื้อเนี่ยเขาเคยเขาเคยถูกใช่ไหมครับเขาก็ทุ่มเต็มที่ซื้อเลย แล้วมันไม่ถูกอีกนะ <coughs> มันมีงวดงวดอ่างวดต่อไปเขาก็ เล่นเต็มที่เขาหวังว่าจะถูกนะครับเนาะเขาก็ใส่เต็มที่จนอ่า ปัจจุบันนี้ก็ร่อยหรอแล้วครับแต่ว่าเขาก็ไม่ยอมนะเขาซื้อหนักกว่าเดิมครับ ถ้าคนติดนะครับติดเล่นแบบนี้นะครับ ยิ่งติดหนักไปเรื่อยนะครับ <coughs> เพราะว่าเขาเป็นคนแบบ อ่าจริงๆนะครับถ้าคนเคยได้นะมัน มันแบบมันไม่ค่อยยอมหรอกครับเพราะว่าเงินเราหายไปใช่ไหมครับเราก็อยากได้คืนนะครับแต่ว่าชีวิตพวกเรานะครับชีวิตรายวันชีวิตแบบ หากินวันละสามร้อยครับ ถ้าเราแบบเออเราจะเล่นจริงๆครับเล่นได้แต่ว่าเงินเดือนเราจะไม่เหลือ <coughs> เพราะว่าถ้าเราไม่คิดแบบเออเห็นครอบครัว มาก่อนนะครับไม่เหลือจริงๆครับ เพราะว่าอะไรใช่ไหมครับ เพราะว่าเราน่ะ ใจเราน่ะอยากเล่นแต่ว่าถ้าเราเล่นไปโหไม่มีกินจริงๆครับ ถ้าลำบากจริงๆนะไม่มีใครให้ยืมนะครับยุคนี้น่ะ หายากครับ นับแต่พี่น้อง พี่น้องเขาก็อยากเอาตัวรอดเขาแหละครับเงินเขาก็อยากเก็บไว้เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีด้วยนะครับเนาะเพราะว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่หนึ่งก็ดีแหละครับวันที่หนึ่งแต่แต่หลายๆคนก็เงินเดือนออกแต่ว่าผมไม่ได้เงินเดือนออกนะครับ เพราะว่าขายของไม่ดีก็ไม่ได้เก็บเงินก็ไม่ได้หักเงินนะครับเนาะเพราะว่าผมขายของผมต้องหักเอารายวันผม ผมหักเอาเป็นรายวันแล้วเก็บเอาเองครับ บาง วันก็ไม่ได้ขายดีก็ไม่ได้หักครับ <coughs> แต่ก่อนนะครับเนาะแถวบ้านแฟนผมครับ อ่ามีคนลาวเลยครับเขามาขายแรงงานเขามาทำงานที่ไทยครับเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับ ใบหนึ่งครับหกล้านบาทนะครับแต่ก่อน เขาก็ใกล้ๆเคียงกันแหล้วครับบ้านใกล้ๆเคียงกับสาวนุ้ยแหละครับ ก่อนอ่าก่อนผมไปอยู่อ่าประมาณ เดือนหนึ่งหรือสองเดือนนี่แหละครับไปอยู่บ้านสาวนุ้ย <coughs> เขาก็ไปแบ่งพี่น้องนะครับแบ่งพี่น้องแบ่งเพื่อน คนละแสนสองแสนนะครับเนาะเขาก็สร้างบ้านซื้อรถโอ้โหได้หลายอย่างเลยนะครับ โอ้ใครก็อยากมีหวังเนาะครับเนาะ สาธุให้ถูกเนี่ยเด้อครับผม เจ้าที่เจ้าทางปู่ย่าตายายนะครับเนาะ ดลจิตดลใจให้ถูกเนี่ยเด้อครับผม หลายๆคนนะครับเนาะมาทำงานหลายปีหลายชาติก็ยังไม่มีไม่อะไรนะครับเนาะก็มีความหวังเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะอยากถูกลอตเตอรี่ถูกหวยเออ เขาซักใบ ผมนี่สี่ห้าปีแล้วครับไม่เคยถูกเลยเคยตอนแรกนะครับมันเหมือนมันล่อให้เราซื้อนะครับ <coughs> เราซื้อครั้งแรกก็ถูกเลยครับ โอ้โห มันก็ล่อจิตล่อใจผมซื้อมาตลอดเลยครับตอนนี้แต่ผม <coughs> แต่ก่อนผม อ่าเงินเดือนหมื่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 นห้าหมื่นห้า ห้าร้อยนะครับเนาะแต่ก่อนทำงานหมื่นห้าร้อย ผมซื้อหวยนะครับ หมดงวดละอ่าประมาณพันสองพันครับแต่ก่อนนะครับก่อนแต่ก่อนไม่เคยแบบมันติดนะมันล่อให้เราซื้อนะครับแต่ก่อนเราเราเคยถูกใช่ไหมครับเราคิดว่างวดนี้มันจะถูกเราก็ซื้อไปเลยครับ เออซื้อไปเลยแล้วไม่ถูกแล้วนี่ โอ้เราก็จะแก้มือครับงวดต่อไปแล้วก็ซื้ออีก ซื้ออีกประมาณพันสองพันติดติดนี่แหละครับตอนนี้เพราะว่า อ่าอยู่ที่ทำงานเก่าผมนะครับเขาจะให้เซ็นไว้ครับเซ็นไว้เออสิ้นเดือนเขาก็หักเอาครับ ก็หักตังเอาเลยครับโอ้โหแต่นี้เงินเดือนออกครับผมเวรเลยตอนนี้น่ะ เงินเดือนออกครับเหลือเท่าไหร่รู้ไหมครับเหลือประมาณสามสี่พันครับ อันนั้นค่าหวยประมาณสี่สี่พันห้าพันแต่ค่ากินอีกค่ากินก็ประมาณพันสองพันครับแต่ว่านั้นกินอยู่กับเขานะครับน่ะเหลือแค่นั้นครับพี่น้องครับ <coughs> นี่แหละครับหวยนะครับเนาะหวย หวยก็ชิบหายเขาอะเนาะแต่ว่ามันก็มีจุดที่บางคนเขาเล่นเขาเล่นจริงๆนะครับเล่นจริงๆแต่เขามีเขารวยก็มีเยอะนะครับเนาะ บางที การพนันก็ไม่ดีแต่ว่าเล่นให้ถูกวิธีก็ เลี้ยงครอบครัวได้นะครับแต่ว่าเราไม่มีต้นทุนครับ เราเล่นเล่นแค่เสี่ยงดวงครับเสี่ยงแค่ได้ลุ้นกับเพื่อนนะครับเนาะ ซื้อให้มันเข้าสังคมได้ลุ้นกับเพื่อนในที่ทำงานเนาะบางคนเนาะครับเนาะ ว่าหลายๆคนก็มีหวังแล้วครับเออถูกเล็กถูกน้อยเออก็ให้ขอให้ถูกนะครับเนาะ เออมันก็ไม่ยากหรอกครับถูกลอตเตอรี่ครับ ซื้อมาบางทีเราถูกเออ มันก็ถูกเลยครับนะแต่ว่าขึ้นตังเลยครับตอนนี้ พอขึ้นตังเราไม่ต้องไปธนาคารธนาคารก็ได้ครับ ถูกเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ ขึ้นแถวแผงก็ได้พวกเขามาขายลอตเตอรี่นะครับขึ้นกับเขาก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าง่ายๆครับ ประเทศไทยทำอะไรก็ง่ายหมดแล้วครับเดี๋ยวนี้นะ <coughs> แต่บัตรประชาชนเขาไม่ถือกันแล้วครับเดี๋ยวนี้นะเขาถ่ายในโทรศัพท์เอา ไม่ต้องถือเอ้ยไม่ต้องถือกระเป๋าตังอะไรมากมายแล้วครับเดี๋ยวนี้แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับทุกคนเนาะประเทศไทยทันสมัยจริงๆครับเพราะว่า อ่า คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์มีทุกอย่างนะครับเนาะ คนอยากค้นหาประวัติศาสตร์อะไรมากมายเออ หาในอินเทอร์เน็ตโอ้รู้หมดครับทุกอย่างครับ ธรรมกธรรมะคาถานั้นคาถานี้ ครับผมมีหมดนะครับเนาะคือแบบยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะทุกคน เราก็รู้ รู้ทุกอย่างในอินเทอร์เน็ตนะครับเนาะแต่ก่อนโอ้แต่ก่อนแต่พ่อแต่แม่นะครับที่เขาเล่าให้ฟังนะครับจากรู้นั้นรู้นี้ต้องต้องไปเรียนครับต้องไปเรียน เรียนกับคนรู้นะครับเนาะ ก็ไม่ไม่ง่ายครับ <coughs> ต้องได้ข้ามน้ำข้ามทะเลไปครับ ต้องเสียเงินเสียคำแต่ก่อนนะครับค่าครูค่าอะไรนะครับเขียนก็ไม่เยอะหรอกครับค่าครูค่าอะไรนะครับแต่ก่อนนะถ้าคนชอบจริงๆเหมือน <coughs> บางคนเขาเรียนเป็นหมอเป็นอะไรหมออ่าหมอไสยศาสตร์หมอธรรมหมออะไรนะที่บ้านผมนะครับเนาะเรียนไม่แพงครับแล้วก็ใจชอบอยู่ครับ เพราะว่าหมอธรรมทั้งบ้านผมเยอะครับเพราะว่า <coughs> เราศาสนาพุทธเนาะครับเนาะนับถือเพราะว่า อยู่ลาวมีแบบ มีหลายชนเผ่านับถือผีนับถือพุทธเออหลายๆอย่างครับอยู่ที่ลาวผสมผสานกันหลายๆชนเผ่าครับ เพราะว่าประเทศลาวอยู่นะครับแต่ว่ามีหลาย <coughs> มีหลายหลายชนเผ่า กินเลยกินเลย มีหลายชนเผ่านะครับเนาะวันนี้ก็เป็นวันดีแล้วครับผมวันดีของหลายๆคนครับผมขอให้ถูกหวยนะครับผมถูกลอตเตอรี่รวยๆปังๆนะครับอย่าลืมผมนะครับ แวะเข้ามาติดตามบ่าวก้องแล้วก็กดคอมเมนต์ให้ความ รู้ความคิดเห็นกันได้นะครับผมขอบคุณครับ